สู้นกแล้วครับ สู้นกดีนะครับ เลาะไม่เลิกนะครับ นกชุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเย็นๆแล้วนะครับผม ช่วง 6 โมงนะครับ นกก็จะไม่เหมือนช่วงเช้าๆ นี่นะครับ นกฝึกนะครับผม ใครสนใจนะครับ ทักมาโทรมาครับ 084-817-2040 ครับ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับ หรือว่าเพจ Facebook ต่อนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้เชลยแล้วนะครับ แล้วก็อีกสองตัวเป็นนกฝึก
คู่เลย ตัวนี้ใหญ่ ไม่รอบเลย ตัวไหนว่าเรียก
ตัวนี้
เจอละ ตัวนี้เข้าพรรษานะ
ตัวที่คุยเนี่ย คลิปปีก
2 ปีกว่าแล้วนะ อ้อยสองรุ่น
จะตีอย่างเดียวเลยเหรอ แต่ตัวใหญ่ไง
ใหญ่
แข้งแตก
แข้งแตกตลอดสองข้าง นกภูเขาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับผม ตอนนี้มาอัปเดตนกนะครับ ที่ว่าเปิดแบ่งนะครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับ นี่เป็นนกฝึกป่าภูเขานะครับ แข้งแตกตลอดนะครับ สองข้าง นี่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นกุกเดียวนะครับ มีคลิปอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นลูกนกครับลูกนกป่าร้อยนะครับมีเล็บขาวๆนะครับ นี่ครับกอยขาวนะครับลูกนกป่านะครับยังไม่ขันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจครับ ทักมาได้นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับนกฝึกตอนนี้มีอยู่3ตัวนะครับ นี่อีกตัวนึงนะครับนกฝึกนะครับ หูสู้นกหมดแล้วนะครับผม เตรียมฝึกได้นะครับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนึงก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ได้เฉลยแล้ว1ตัวครับ ตัวนี้ทำท่าคูเก่งนะครับ ก็ยังดินบางนะครับเพราะว่าแปลกหน้านะครับ นี่นะครับผม แล้วก็อีกตัวนะครับตัวนี้ครับหลิ่วปากแดงนะครับหลิ่วเฟืองนะครับ ตัวนี้มีคารมด้วยนะครับผม ตัวนี้มีคารมด้วยครับ เสียงกลางๆนะครับ โอเค แล้วก็มีตัวนี้ นะครับเสียงใหญ่นะครับ คูเก่งนะครับตัวนี้เป็นนกบินคูนะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะครับ ใครสนใจก็ รีบจัดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรถส่งหยุดวิ่งนะครับ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีในกรงรวมนะครับ กรงรวมยังมีอยู่2ตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ2ตัวนี้เป็นนก เป็นโบแต้ม1ตัวครับแล้วก็ เป็นนกเสียง ออกใหญ่ๆเปิดๆนะครับ ตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นกุกเดียว นี่ครับ เพราะเมื่อวานมีคนปิดไปแล้วนะครับ10ตัวนะครับผม นะครับก็เหลือแค่นี้ครับยังสวยอยู่นะครับผม นี่ครับ จะเหมาจะแยกยังไงคุยกันได้นะครับ นกป่าร้อยครับผม นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวบัวแต้มนะครับนี่ตัวบนนี่นะครับ โอเคครับผม